สวัสดีพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกัน ลาบ ก้อยขม ก้อยขมขั่ว ลวกจิ้มพี่น้อง เอ้ย พุ้นน่ะ แจ่วขมๆ พุ้นน่ะ ปลาหมึกย่างพร้อม เบ้ย คักขนาด เอามาพี่น้อง ป้องปายทุกท่านทุกคน ต้มขมๆ เป็นตาแซ่บ แต่ข้อยกลืนน้ำลายเอียกแล้ว จานข้าว ผักแกล้ม ผักแหนม น้ำจิ้มปลาหมึก จานข้าวสองจาน ส่วนหมูลูก มา มา มาพี่น้อง กินนำกันแซ่บๆ เบิ่งเด้อ ข้อยสิกินให้เบิ่งจักคำ นี่ เอา เด้อพี่น้อง ผ้าขี้ริ้ว
เจ้าเฮ็ดหยังพ่อใหญ่หมื่น
นี่เด้
เอ้า เจ้าเหลือให้แม่ใหญ่สมกินนำแหน่เด้อ
นะ
แลบลิ้นยาวว่าซั่น เอายวกผักเข้าไป ลวกจิ้มติ ป๊าดเจ้า
ลวกจิ้มซอยจุ
เนื่องในวันอีหยังของเจ้านี่พ่อใหญ่หมื่น
อยากกิน
ผู้ใดอยาก
คนใจข่อย
ผู้ใดอยาก
ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย เจ้าทายได้แต่ไม่ส่ง ทายเห็นข่อยบ่ เออ พี่น้อง มา พุ้นล่ะ ต้มขมๆ จิ้มให้เบิ่งซื่อๆ เป็นน้ำจิ้ม แล้วจั่งพ้อกันตอนกินพี่น้อง ถ่ายเบิ่ง โอ้ ไปแล้วครับพี่น้อง ไปแล้ว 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 อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน สวัสดีครับ